ครับ ต้องมีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ ก็ได้มีเงินของผู้สูงอายุนะครับ เข้ามาในบัตรแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า จะกดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมากดให้ดูนะครับ ว่าเงินของผู้สูงอายุนะครับ ที่เข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้ สิบห้า เมษายนนะครับ เงินโอนเข้ามาแล้วนะครับ สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้นะครับ นี่นะครับ ขอดูยอดเงินคงเหลือนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ เงินเก่ามีค้างอยู่ ยี่สิบสี่บาทนะครับ วันนี้ ได้มา หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ต้องการนะครับ ยี่สิบสี่บาทน่าจะเป็นเงินที่เป็น เงินของคืนภาษีนะครับ ตรงนี้ ก็กดถอนให้ดูเลยนะครับ ต้องมีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับ กดมาให้ดูสดๆเลยนะครับ ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้เงินในบัญชีก็เหลือแค่ ยี่สิบสี่บาท อันนี้น่าจะเป็นเงินของเงินคืนภาษีนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ Please take your card.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ดูคลิปการกดเงินไปแล้วนะครับ ก็เป็นที่ยืนยันได้ว่า เงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริงๆนะครับสำหรับเงินของผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการประชุมตามคณะ กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ ได้อนุมัติการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเดือนนี้ตรงกับเดือนเมษายนนะครับ ก็จะได้รับเนี่ยเงินในอัตราดังนี้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ เดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จากที่เห็นในคลิปวิดีโอก็ เป็นท่านที่ได้รับเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น นะครับ แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งนี้โปรดตรวจสอบวันที่ ที่จะโอนเงินเข้าบัญชี บัตรคนจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมได้ไปเช็คให้แล้วนะครับว่าเข้าวันที่ สิบห้า นี้นะครับ แน่นอนชัวร์ๆนะครับ หลายท่านใครที่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบก็ขอให้ ไปตรวจสอบยอดเงินกันด้วยนะครับ
ก็จะมีเงินเข้ามานะครับ ก็คือเงินคืนภาษี แวต นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการทุกคนเลยนะครับ ทุกคนนะครับย้ำนะครับ ที่เติมเงินเข้าในบัตรสวัสดิการนะครับ จากนั้น รูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆเนี่ยที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ร้านที่ท่านไปรูดซื้อสมมติใช้เงิน สองร้อย ใช้เงิน สามร้อย ที่รัฐบาลเติมไปให้เนี่ยนะครับ รูดซื้อสินค้านะครับ ก็จะได้ เงินคืนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยร้านค้าก็จะต้องมีเครื่อง อี ดี ซี นะครับ ที่มีการเชื่อมต่อระบบนะครับ พี โอ เอส นะครับ ระหว่าง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กันยายนกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับนโยบายนี้นะครับ ก็มีการคืนเงินภาษีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทุกคนนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำไป กดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะครับ และสามารถรูดซื้อของตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐก็ได้ ถ้าใครที่ไม่กดนะครับ จำนวนเงินน้อยไปเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่กดนะครับ ก็สามารถไปรูดซื้อขนมอะไรได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าจำนวนเงินมันไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท มันไม่สามารถกดออกมาได้นะครับ สำหรับเงินตรงนี้นะครับ และผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ก็เป็นผู้ที่ได้รับเงินเนี่ยเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และนำ บัตรเนี่ยไปรูดซื้อของใช้จ่ายต่างๆนะครับ อันนี้ดูสิทธิ์นะครับ ว่าใครที่จะได้รับเงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ตามยอดใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้คืนภาษีแวตเนี่ย
ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าในบัตร ห้า บาทนะครับ ถ้าใครใช้ไป สองร้อย ก็จะได้รับคืนเนี่ย สิบ บาทนะครับ ถ้าใครใช้ ห้าร้อย ก็จะได้รับคืน ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าใครใช้ไป หนึ่งพัน ก็จะได้รับคืนเข้าบัตรคนจนเนี่ยนะครับ ห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งนี้ยอดสูงสุดนะครับ ก็จะไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ก็คนที่ได้รับสูงสุดเนี่ยนะครับ ก็ได้รับ ห้าร้อย บาทไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่ได้รับ ห้า บาท สิบ บาทนะครับ นายเอกคาดไว้เลยว่าหลายท่านเนี่ยได้รับเพียงแค่ ห้า บาท สิบ บาท ก็ขอให้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รวมๆเงินที่มันเข้าทุกๆเดือนเนี่ย เดือนกันยาค่อยไปกดก็ได้นะครับ อันนี้เหมือนเงินกินเปล่านะครับ เหมือนเงินเก็บของเรานะครับ เรายังไม่ต้องไปรีบกดก็ได้ หรือถ้าใครเดือดร้อนช่วงนี้นะครับ มาม่าปลากระป๋องนะครับ ไม่เกิน สิบ บาท ไม่เกิน สิบห้า บาทเนี่ย ก็สามารถนำเงินที่ได้รับคืนภาษีตรงนี้นะครับ เอาไปซื้อนะครับ โดยใช้บัตรเนี่ยรูดซื้อสินค้าตรงนั้นก็ได้นะครับ นายเอกเห็นใจจริงๆนะครับ สำหรับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับ และมันยิ่งมาเกิดวิกฤตการณ์นะครับ ไวรัสโควิดอีกด้วยนะครับ ก็น่าเห็นใจสำหรับพี่ป้าน้าอาทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ซึ่งเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ ค้าขายก็ไม่ได้นะครับ ตอนช่วงนี้นี่มีปัญหากันอย่างมากมายนะครับ ทุกหัวระแหงนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ